ก็สวัสดีครับพี่น้องชาว Zone4 ทุกท่าน วันนี้ผมจะมาสัมภาษณ์อันดับที่ 1 ของการลงดัน เขาคนนี้ลงดันวันละกี่ชั่วโมง มีเคล็ดลับอย่างไรถึงทำรายได้ 50,000 บาทต่อเดือนไปดูกัน วันนี้ผมลุงโยGAMERจะมาสัมภาษณ์ Anaa ครองอันดับที่ 1 2 3 4 ใน arcade สวัสดีครับ แนะนำตัวหน่อยครับ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะพี่ พี่ไม่บงไม่บีฟผมเลยเหรอ
จังหวะนี้ด้นสดเลยครับน้อง
พี่ไม่มีสคริปต์ไม่บีฟอะไรเลยเหรอ
กะสดเลย เอาเลย
เฮ้ยเอาสดเอาสดได้นะชื่อ Anaa ครับชื่อจริงก็ Anaa
เป็นลูกครึ่งหรือเปล่าครับ
เป็นเสี้ยวครับ
อ๋อ เป็นลูกเสี้ยว
มันเชื้อของทางคุณปู่เขาจะเป็นทางยุโรปอิตาเลียนแล้วก็ทางคุณย่าเขาจะเป็นเมกัน มันจะดูไม่คุ้นหูเนาะแรกๆคุณก็จะคิดแบบผู้หญิงหรือเปล่า
อันนา มันไม่คุ้นหูคนไทย ใช่ ปกติแล้วเนี่ยฟาร์มทั้งหมดกี่จอครับ
ใช้4จอครับ4จอฟาร์ม
Anaa เริ่มเล่น Zone4 มาตั้งแต่เซิร์ฟไหนครับ
Zone4 ผมเล่นมาตั้งแต่GDS แล้ว
อ๋อ Golden Soft
ใช่ Golden Soft อยู่กันมานาน อืม
แล้วก็เซิร์ฟที่ 2 ก็เป็น GG
เซิร์ฟ2ใช่ครับ GG แต่ GG ผมไม่ค่อยมีโอกาสได้เล่นเท่าไร
อืม
ผมกระโดดมาที่ Extreme เลย
Anaa เริ่มต้นจากเซตอะไรเป็นเซตแรกครับ
ช่วงแรกที่ Extreme เปิดแล้วเซตฉลามราคาเบาด้วยในช่วงนั้น
อืม
ก็เลยจับเราก็เลยจับต้องได้ง่าย
อาชีพจูโดลงดันเป็นยังไงบ้าง
ยูโดอะครับมันค่อนข้างที่จะเล่นง่ายสำหรับผมนะผมคิดว่ามันลงดันง่าย
เออ
ฮับ
อืม
ฮับก็เล่นได้นะแต่ผมบางทีผมหลุดจังหวะลงดีแบบแทงเข่าอะ
อ๋อ มันแทงเข่า โดยส่วนตัวแล้วชอบลงดันไหนครับ
อาจะแล้วแต่ตลาดด้วยครับ ถ้าช่วงไหนที่ถ้าช่วงเรตก่อนใบบวกราคาสูงผมก็จะไปลงจีน
อืม
ถ้าอย่างช่วงนี้ราคามันเริ่ม drop ลงมาแล้วผมก็จะกลับมาลงโรงแรมเสียส่วนใหญ่
ลงดันต่อวันวันละกี่ชั่วโมง
ลงวันละประมาณ10ไม่ต่ำกว่า16ชั่วโมงครับ
คนเดียวหรือเปล่าเนี่ย
มาตรฐาน ใช่ครับมาตรฐานเลยคือ16ชั่วโมง
พักบ้างหรือเปล่าครับ หรือลงรวดเดียวเลย 16 ชั่วโมง
จะแบ่ง part เป็น ครึ่งๆทุกๆ8ชั่วโมงก็คือจะเบรก
พักงีบอะไรแบบนั้นเหรอ
ใช่ครับถ้าลงติดไปเลย16ชั่วโมงไม่ไหวผมไม่สามารถผมลองมาแล้วร่างกาย แทบแตกอะ
หลายคนเคยบอกว่าใช้คุณเงินแล้วมันไม่คุ้ม Anaa ใช้คุณเงินไหมครับทั้ง 4 ตัว
คุณเงินใช้ครับใช้ตลอดเลยจะได้รอบละประมาณ 30,000ตัวหลัก30,000ตัวรองจะได้ตัวละ10,000
ลงดันนี้เหรอครับ โรงแรมเหรอ
ใช่ครับโรงแรมครับ
อืม
แต่ถ้าตอนหลังจากที่มีคูณ 200% ผมก็จะกดทับกับ
อืม
ตัว 50% มันจะเป็น 250 เนาะ
ครับ
มันจะได้ตัวหลักประมาณ
อืม
65,000 ตัวรองได้ตัวละ 10,000
อ๋อนี่คือวิธีการลงก็คือเน้น อีตุ้มตุ้มเลยใช่ไหม
ครับเก็บเท่าที่ไหวครับ
อืม
ถ้ามันกระจายผมจะเลือกไปที่มอน ไปกระจุกกันเยอะก่อน
อืม แต่ส่วนใหญ่จะเน้นจบไวคือแต่ละ stage
จบไวครับใช่ๆถ้าสมมุติเราเฉลี่ยเนาะเฉลี่ยเป็นรายชั่วโมงก็ได้
อืม อ่า
ชั่วโมงหนึ่งจะได้รายได้ประมาณ 1.5 ถึง 1.7 M ขึ้นอยู่กับขอบฟ้าหรือว่าใบบวก
รวมทั้งสี่ตัวใช่ไหม
ใช่ครับ4ตัวรวมกันใบบวกด้วยขายขอบฟ้าขอบเขียวด้วยจะได้ประมาณ 1.4 ถึง 1.6
มันก็แล้วแต่ว่าจะได้ใบบวกเยอะหรือเปล่าอีกนะ
ครับใช่ๆแล้วก็เฉลี่ยชั่วโมงหนึ่งเอามาตรฐานเนาะ14รอบ แต่ถ้าส่วนตัวผมผมจะทำได้ประมาณ15รอบ
โอ้โห15 รอบเลย
เอา 14รอบเป็นเกณฑ์แล้วกัน14รอบมันจะได้ประมาณ
อืม
1,600,000 แล้วกัน แล้วก็ตัดใช่ครับถ้าตัดต้นทุนออกแล้วจะได้กำไรประมาณ
1.6
ชั่วโมงละ M
เคยแบบโดน GM ตรวจสอบไหมครับลงไวเกินอะไรอย่างเงี้ย
เคยครับต้องเคยอยู่แล้ว <chuckles>
<laughs> อ่ะแล้วเขาปลดยังไงครับแบบนี้
ต้องเคยครับ มันจะเป็นช่วงแรกที่ผม ลงเลย
เออ
หันมาลงช่วงแรกๆลงประมาณ ตอนนั้นน่าจะแรม1นาที20โจ๊ก โจ๊กประมาณไม่เกิน30วิ ลงได้ 5รอบแรกเรียบร้อยเลยเกม3วันครับโดนไป3วันตรวจสอบ
อืม โดนแค่ตรวจสอบใช่ไหมครับ
ใช่ๆ3วันครับแล้วหลังจากนั้นเป็นต้นมา2-3เดือนก็คือไม่มีอีกเลย
อืมบอกข้อมูลหรือเทคนิคการลงดันของ Anaa ให้ฟังหน่อยครับ
โรงแรมอะถ้าสมมุติว่า ถ้าเราไม่กดคูณอะไรเลยนะ ปล่อยตัวเปล่าเข้ามาฟรีๆของไม่มีก็ลงได้อย่างเงี้ย จะได้ ตัวหลักถ้าเดินเก็บเงินด้วยจะได้รอบละ2 2 20K
อ๋อ 20,000
ส่วนตัวรองที่ยืนนิ่งๆจะได้ตอนจบดันก็ได้แค่ประมาณ10K โดยประมาณ
อืม
กดคูณ 50% จะได้ 30K
ครับ
กดคูณ 250% ได้ 60K
เลือดบอสของแต่ละตัว Anaa รู้ไหมครับว่ามีเท่าไหร่บ้าง
โกะ 45,000 Violet 90,000
อืม
Muffin 135,000 Rose 180,000แล้วก็ซับกับโจ๊ก 225,000 เท่ากันครับ
เท่ากันนะฮะมีอะไรอยากจะฝากบอกสำหรับคนที่เริ่มลงดันไหมครับ
คุณต้องมีความพยายามครับของอาจจะเป็นส่วนหนึ่ง
อืม
ความพยายามความอดทน ค่อนข้างที่จะสำคัญเลย เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับตัวคุณแล้วอะ คุณยิ่งทำรอบได้เยอะคุณยิ่งขยันคุณก็ยิ่งได้
มีความคิดไหมครับว่าอยากจะอัพของได้มากขนาดไหนหรือว่าพอเท่านี้ก่อน
มี plan นะมี plan ว่าผมจะดัน
อ่า
crit damage ให้เกิน150 up crit เหรอครับ crit เอาแบบสักกลางๆ50 up แล้วกัน
อืม
ถ้าต่ำกว่านั้นมันติดยากละ
Anaa ได้รายได้จากเกม Zone4 เดือนหนึ่งกี่บาทครับ
เอาเป็นเงิน M แทนนะแล้วเดี๋ยวเอาไปทุกคนก็เอาไปคำนวณไปเป็น
เอา เอา เอาไปคำนวณ
rate ของแต่ละสัปดาห์เนาะ
โอเคครับ
มันจะตกประมาณ 120M ต่อสัปดาห์
120M ใน 1 เดือนคุณจะได้เงิน 48,000 ถ้าคุณลงแบบล่วงเวลาอีก ตีไปกลมๆ 50,000 แล้วกัน ขอขอบคุณ Anaa เป็นอย่างมากที่มาให้ข้อมูลสำหรับการลงดันในวันนี้ ใครที่อยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสามารถติดต่อ Anaa ได้ทาง Facebook นี้ครับ และใครมีเข็มฉีดยาสามารถไปดูด EXP จาก Anaa ได้ฟรี วันนี้ผมลุงโยGAMERก็ขอลาทุกคนไปก่อน ถ้ามีอะไรผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย และก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อติดตามข้อมูลข่าวสารของเราด้วยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ดูจนจบ วันนี้ขอลาไปก่อน ไปแล้ว บาย